ผัดบวบ แล้วก็กล้วยบวชชีค่ะ
ค่ะ
พร้อมน้ำด้วย
ไปะ เราไปกรวดน้ำให้ตากับยายกันเลย
ได้ดีกว่า
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชฌาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เป็นยังไงคะ จิตใจผ่องใสไหมคะ
จิตใจผ่องใสธรรมชาติมากเลยค่ะ
ทางใส ค่ะ
นี่นะคะที่ให้ข้าวตากับยายนะคะ บอกทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
การสะสมผลบุญนะคะทำให้เรามีบุญภายชาติหน้านะคะ ถ้า ถ้าเราเห็นแม่ทำเราก็ต้องทำแทนแม่นะคะ ถ้าไม่อยากให้แม่เสียชีวิตเราก็ทำต่อหน้าแม่นะคะ